ผัสได้ครับคุณผู้ชมครับ ตลอดการเซ็นเนี่ยไหลมี แตะกันตลอดเลย เพราะอะไรครับทำไมคุณต้องแตะไหล่แตะกันครับเพราะอะไรครับ
นักแสดงแน่นค่ะ ก็เลยแบบว่าเก้าอี้เบียดนิดนึง
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็มา มีความสุขด้วยกันก็มาเอาละผมพวกเรานะครับก็มอบลายเซ็นให้แล้วก็ทุกคนก็มอบแบบรอยยิ้มกลับมาแล้วก็มันก็มีความสุขทุกๆปีเลยครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะ
กำลังใจของพระเอกนางเอกช่อง 3 ล้นหลามจริง ๆ ครับ เพราะว่าแฟน ๆ นั้นมารับการแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง 3 กันคับคั่งจริง
อืม
ๆ ฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานเองก็ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่มีการแจกลายเซ็นกัน ก็ไม่น้อยหน้าวันอื่นๆนะดารานักแสดงก็มากันแน่นมากๆ อย่างที่เห็นกันเลยคู่จิ้นที่ใครหลายคนก็ลุ้นเชียร์กันสำหรับน้องเจมส์จิรายุกับเบลล่า
ครับ
ก็ควงคู่กันมาให้แฟนๆช่อง 3กรี๊ดกันแบบคอแทบแตก
เขาจะมีเสื้อทีมนะจิรานีนะฮะเมื่อวานนี้จำได้เลยครับมาช่อง
ใช่ เออ
3 ตั้งแต่6 โมงเช้าผมเอง
ค่ะ
เจอคุณป้าคุณแม่
มานั่งรอกันแล้ว
ตั้งแต่6 โมงโอ้โหเยอะจริงๆเอามีใครกันบ้างเมื่อวานนี้ครับนอกจากเจมส์จิรายุกันแล้วนะครับเบลล่าแล้วนะฮะยังมีพี่โป๊ปธนวัฒน์นะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
นี่
ควงสาวๆมาหลายคนเลยนะ
เห็นโป๊ปบอกว่าทั้งหมดนี้คือแฟนผม
เออเยอะอยู่นะ ว่าจะเป็นน้องมิวนิษฐานะคะ พี่พลอยเชอร์มาน
ฮะ
มีน้ำตาลพี่
ที่ไม่เจอมาเป็นเดือน
ใช่ไปญี่ปุ่นมานะ
เจมส์จิรายุหลายคนก็เลยบอกว่าน้องเจมส์ไปทำคางที่ญี่ปุ่นมาหรือเปล่า
อืม
ทำไมมันดูหล่อคมขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ บางคนบอกเปลี่ยนไปหรือเปล่า ซึ่งที่ผ่านมาแน่นอนว่าบรรดาแฟนคลับของน้องเจมส์ก็ได้มีการนำภาพแต่ก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆ สมัยเรียนนำมาเปรียบเทียบ before and after ให้ดูเลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ทำให้เจมส์จิประกาศกล้าออกมาเลยว่าขอบคุณแฟนคลับเพราะนานๆทีจะมีคนรวบรวมเอาภาพตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันมาให้ดู
อืม ดีนะทำให้ด้วย
คือไม่ต้องไปนั่งหาเองนะครับก็ขอบคุณแฟนคลับกันไปพร้อมกับเผยว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่คางมา
ใช่ ค่ะ อืม
แค่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจัดฟันอย่างเดียว
ใช่ และที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะคางเป็นรอยหรือเปล่า
นะ
น้องเจมส์ก็บอกว่าที่ผ่านมาตอนเด็กๆเนี่ย ก็เคยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้มคางแตก
อันนี้ฮา
ใช้ก็รอยเป็นรอยแผลเป็นน่ะ
แล้วพยายามจะเอาแม็กที่เย็บกระดาษเนี่ย
เออ
เย็บคางตัวเอง
เด็กเนาะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเด็กจริงๆใช่ไหม
ใช่
อยู่ใกล้ตอนนี้สงสัยว่าแม่แซนดี้ตีแย่เลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ล้มไม่ได้คุณแม่เจนนี่ดูแลดี เออ
นี่ตามทำข่าวตลอดเลยนะฮะ
แซวแซวนะ
อ่ะนะครับและแน่นอนครับยังจำกันได้หรือเปล่า
ค่ะ